วันนี้นะครับ จะมาให้ดูนะครับ ปัญหาอินเตอร์นะครับอินเตอร์ของรถ อีซูซุดีแม็กนะครับตัวนี้รั่วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าก็คือว่าสังเกต น้ำมันครับ มันจะไหลลงมาเห็นไหมครับ อ่าไหลลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่อินเตอร์อยู่นะครับตรงนี้ มันจะอยู่จุดนี้ตอนนี้รื้อออกมาแล้วนะครับตรงนี้มันจะอยู่จุดนี้ ตรงนี้จะแห้งเห็นไหมครับ อ่าด้านขวาจะแห้ง ด้านขวาไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเป็นตรงจุดอื่นนะครับมันจะไม่ใช่จุดนี้นะครับ ว่าเพราะว่าตรงบริเวณนี้แห้งแห้งหมดนะครับตัวนี้ เนี่ยเปลี่ยนซิลเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนปะเก็นทุกอย่างหมดแล้วอันนี้คือมันแห้งหมดนะครับ แต่ที่เจอปัญหาวันนี้ก็คือว่า เราก้มลงไปดูตรง ด้านล่างนะครับ ตรงกระจังหน้ารถนะครับมันจะมีน้ำมันไอ้พวกนี้แห้งแห้งหมดเลยตัวนี้แห้งหมดแล้ว นะครับ มันจะมีไอน้ำมันอยู่ครับมีไอน้ำมันตัวนี้ยังไม่ได้ถอดล้างมีไอน้ำมันอยู่ตัวนี้ถอดหมดละ ตัวนี้ถอดมาละตอนนี้กำลังเอา อินเตอร์ไปให้ให้ร้านนะครับซ่อมก็คือว่าเชื่อมเชื่อมรอยแตกนะครับถ้ามันไม่อยู่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนถ้าว่าของแท้ก็ประมาณ หมื่นหมื่นขึ้นลงนะครับแต่ว่าถ้าของทั่วๆไปเกรดดีๆหน่อยก็ สองสามพัน นะครับแล้วแต่เราเลือกเอาแต่ตัวนี้ก็ ลองดูก่อนลองเอาไปเชื่อมก่อนให้ให้คนรู้จักกันเอาไปเชื่อมเชื่อมปุ๊บถ้ามันอยู่ก็คืออยู่ถ้าไม่อยู่ก็ก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ นะครับ จะเอาหมื่นกว่าหรือจะเอาสองสามพันก็ก็ดูไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถ้ามันหมื่นกว่าไม่ไหวก็เอาประมาณ สองสามพัน ไปก่อนนะครับลองทดสอบดูก่อน นะครับแต่ของแท้มันน่าจะชัวร์กว่าแต่ก็ เช็คราคาละสองที่ก็แรงพอตัวนะหมื่นกว่าหมื่นกว่าหมดเลยนะครับ อินเตอร์แท้นะครับ อีซูซุดีแม็กโกซีรีส์นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มันเริ่มซึมแต่ตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยถอดออกมาดูเห็นไหมครับ ไหลลงมาเลย ตอนนี้อยู่ระหว่างที่ที่รอ รอตัวอินเตอร์นะเอาไปไปซ่อมไปเชื่อม เดี๋ยวรอรอมาเดี๋ยวค่อยประกอบดู ถ้ามันประกอบแล้วเดี๋ยวล้างพวกนี้ดูถ้ามันแห้งก็คือจบถ้ามันไม่แห้งก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับหรือว่าอาจจะเปลี่ยนร้านที่ที่เชื่อมอินเตอร์ดูก่อนว่าถ้าร้านนี้มันเชื่อมไม่ไม่ดีก็เปลี่ยนร้านใหม่อาจจะลองอีกสักตั้ง แต่ถ้าไม่ลองก็เปลี่ยนไปเลยแท้หรือเทียมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครน้ำมัน เยิ้มช่วงนี้ก็สังเกตนะน้ำมันจะเป็นแบบนี้ดำๆ เห็นไหมครับ มันจะอาบลงมานะครับอันนี้อาบได้ประมาณหลายวันแล้วเนี่ย อาบลงมาหลายวันแล้ว ให้ไปสังเกตดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยกระจังเห็นไหมครับมันจะอยู่ในระหว่างช่วงซ้าย ตรงนี้เป็น ไฟตัดหมอกด้านซ้ายมันจะอยู่ด้านซ้ายนะถ้าอาบช่วงนี้นะ สังเกตเลยนะจะเป็น สันนิษฐานว่ารั่วแถวแถวอินเตอร์นะครับลองแกะดูได้นะครับ